สวัสดีครับวันนี้ พาทุกท่านมาที่สวนมัตสึอินะครับ เป็นสวนแอปเปิลนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดนากาโน่นะครับ อันนี้เป็นสวน ที่ขึ้นชื่อนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะ แวะมาที่นี่นะครับ มาเก็บ แอปเปิลสดๆนะครับ ทานกัน
เรา
นี่นะครับ
ไทย
มีหลากหลายพันธุ์ด้วยนะครับ มีทั้งแอปเปิลฟูจินะครับแอปเปิลเหลืองแอปเปิลเขียวนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไป เด็ดแอปเปิลสดๆจากต้นกันนะครับ
เด็กโอ้โห จะต้นกัน
ช่วงกลางวันอุณหภูมิที่นี่อยู่ประมาณ วันที่มานี่อยู่ประมาณ 7 องศานะครับ 7 องศา นี่
ป๊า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  ป๊า ป๊า อะไร
เต็มต้นเลยนะครับ
ป๊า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 
วันนี้เราจะมาเด็ดแอปเปิลสดๆกันนะครับ
ไอ้พวกสุดๆ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ป๊าป๊าคะ
ครับ
อันนี้คืออะไรหรอป๊าป๊า